สวัสดีครับ วันนี้มีอุปกรณ์ใหม่มารีวิวนะครับ ซื้อมาสองชิ้นนะครับ ก็จะเป็นตัว Protect Lens นะครับ กับซิลิโคนที่ไว้ใส่กับกล้องนะครับ Insta สามหกศูนย์ นะครับ ยี่ห้อนี้ก็ ก็ ไม่รู้นะ ก็ก็พอได้แหละนะ พอได้เป็นซิลิโคนนะครับ คุณภาพก็ จับแล้วก็ดีอะนะ แต่ว่าอันนี้มันก็ไม่ได้เน้นว่ามันจะต้องแพงหรือมันอะไรนะครับ อันนี้ว่าบังเอิญว่าผมไปซื้อมาแล้ว ผม ไม่ค่อยประทับใจร้าน ร้านเขาไม่ได้บอกว่าเป็น เป็นต่างประเทศนะ ก็เวลาซื้อก็ ลองสอบถามดูแล้วกันว่าเป็นสินค้าที่จะส่งในประเทศหรือเปล่านะครับ รอนานนะครับ ในราคาเนี้ยผม ผมถือว่าไม่โอเคนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามัน มันแพงใช่ไหม เราก็นึกว่ามันจะจัดส่งในประเทศแล้วก็จะเร็วหน่อย ถ้าจะซื้อแบบนี้ผมแนะนำยี่ห้อนี้ครับ รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆเฉยๆ เห็นไหมฮะว่าราคามันถูกกว่ากันเยอะนะครับ แล้วเราเข้าไปซื้อไอ้ตัว ครอบใสมาอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ได้โจมตีแบรนด์นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าร้านค้าตั้งราคาขายไม่เท่ากันนะครับ บางร้านอาจจะขายแบรนด์นี้นะครับ อาจจะถูกกว่าก็ได้นะครับ ก็เลือกดูดีๆนะครับ แล้วร้านนี้เขา คนขายพูดจาไม่ค่อยดีด้วย คาดว่าน่าจะเป็นคนจีนนั่นแหละนะครับ ส่งมาจากต่างประเทศนะครับ พูดจาไม่ดีนะครับ ส่งมาช้าและไม่ได้แจ้งว่าเป็นสินค้าจากต่างประเทศนะฮะ แทนที่จะ <coughs> มีคำพูดดีๆให้ผมรู้สึก ให้ผมรู้สึก ยังไงดี โกรธน้อยลงนะ เอาตรงๆเลย โกรธน้อยลง รู้สึกเสียเวลาอะไรเงี้ยนะครับ กลายเป็นว่ามาต่อว่าผม ผมก็เลย เออ ดี ถ้ารู้อย่างนี้ ไม่ซื้อ หรือว่าขอคืนได้ ผมก็จะคืนนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ประทับใจนะ ผมเป็นผู้บริโภค ผมมีสิทธิ์ที่ผมจะเลือกนะครับ ในเมื่อของคุณแพงนะ แล้วของคุณ รอนานเนี้ย ผมก็มีสิทธิ์ที่ผมจะไม่รอเหมือนกัน เพราะว่าแทนที่ผมจะได้อุปกรณ์ชิ้นนี้มาแล้วผมจะได้ไปออกทริปนะครับ กลายเป็นว่าผม เอาไปใช้โดยที่ไม่มีนะครับ มันก็ มันก็เสี่ยงกับอุปกรณ์ใช่ไหม เราซื้อมากล้องตัวหนึ่งต้องแพงนะครับ ก็ แนะนำให้ซื้อร้านอื่นนะครับ ผมขออนุญาตไม่บอกร้านแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นประเด็นนะครับ อันเนี้ย อันเนี้ยสองร้อยกว่าบาทนะครับ ซองซิลิโคนเหมือนกันนะครับ คนละยี่ห้อนะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับ ในตลาดออนไลน์นะ ใครมี ผลิตภัณฑ์อะไรดีๆ ราคาโดนๆ ก็แนะนำนะครับ เพื่อนๆที่ใช้ Insta สามหกศูนย์ ได้นะครับ ก็ถือว่ามาแชร์กันนะครับ ในมุมของผู้บริโภคนะครับ คือคุณจะทำการค้านะ คุณก็ต้องพูดจาดีกับลูกค้านะครับ คุณพูดจาไม่ดีกับลูกค้า ผม ผมให้หนึ่งดาวนะครับ ผมบอกเลยผมให้หนึ่งดาว แล้วคุณแจ้งผมนิดนึงอ่ามันเป็นของจากต่างประเทศรอนานนะรอได้ไหม นะครับคือปกติแล้วว่าผมจะมีหลักการอยู่คือถ้าผมไม่รีบใช้นะผมก็จะสั่งของอาลีสั่งอะไรเงี้ยนะครับซึ่งราคาถูกรอนานช่างมันนะครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วเราวางแผนการใช้งานของเราได้นะครับ อันนี้เราคิดว่าเขาอยู่ในประเทศนะไหมราคาขนาดนี้นะไหมผมก็ยอมจ่ายปรากฏว่านะต่างประเทศ แพงแล้วรอนานเงี้ยผมซื้อของเจ้าอื่นก็ได้ถูกกว่าตั้งเยอะนะครับ รอนานก็ไม่เป็นไรเราก็ถือว่าเราวางแผนไว้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ถ้าเจอสองยี่ห้อนี้สองชิ้นนี้สี่ร้อยกว่าบาทนะครับก็อย่าไปซื้อนะครับ ซื้ออันนี้นะครับ สองร้อยกว่าบาทนะครับถูกกว่าเห็นเห็นนะครับ เดี๋ยวไว้ข้างหน้าโอกาสหน้าจะมีอุปกรณ์มานะครับผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันดีคุ้มค่าคุ้มราคาน่าใช้ไหมนะครับผมจะมีอุปกรณ์หลายชิ้นนะครับ สำหรับการติดกระจกรถ ติด มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะติดข้างหน้าติดข้างหลังนะผมจะมีมี clamp หลายเบอร์หลาย อย่างเลยนะครับที่จะ มาติดตั้งให้ได้มุมที่มันแปลกๆนะครับก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะ สตาร์อะไรสักอย่างนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ